ชวบขึ้นมานี่นะฮะ เจอกันอีกแล้วนะ เป็นประจำทุกวันเลยทีเดียวเห็นหน้าผมแล้วก็นะถ้าเป็นไปได้ หรือถ้าพอจะมีน้ำใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้นะครับเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงใครดูอยู่ทาง YouTube ช่องบอบู Channel นะครับกด Subscribe กดแจ้งเตือนกดไลค์และก็กดแชร์ให้ด้วยโดยช่องยิ่งปุ่มแชร์ในมือท่านมีคุณค่านะครับยิ่งแชร์เยอะมากเท่าไหร่ ยิ่งมีคนเห็นเยอะมากขึ้นเท่านั้น ย้อนกลับไปเมื่อคืนนี้ก่อนดีกว่านะครับศึกพรีเมียร์ลีก คู่สำคัญของเมื่อคืนวันเสาร์พวกพี่ๆนะไม่ทำให้ เดอะค็อปทุกหมู่เหล่าผิดหวัง เปิดบ้าน เอาชนะนะครับโค้ชทีมในวงเล็บว่า เมื่อนานมาแล้วนะการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะเอาชนะโค้ชทีมเมื่อนานมาแล้วอย่าง Nottingham Forest ได้แบบโอ้โห หืดขึ้นคอเลยทีเดียวสามประตูต่อสอง เมื่อวานนี้ผมวิเคราะห์ไปว่าไม่น่าจะมีปัญหาหงแดงกระหน่ำได้สามดอกแน่นอนนะมีต่ำๆเนี่ยสามดอก ก็ปรากฏว่าลิเวอร์พูลยิงได้สามประตูจริงๆนะฮะแต่ ที่ผิดคาดไปหน่อยคือ ระยะห่างมันไม่ใช่ สามสี่ ลูกอย่างที่คิดเอาไว้มันกลายเป็นว่าชนะด้วยระยะห่างแค่ประตูเดียว <laughs> อันนี้ก็ตัวใครตัวมันอ่าครูไม่เกี่ยว <laughs> ก็ยังมีปัญหานะลิเวอร์พูลยังมีปัญหาเรื่องของเกมรับเสียประตูง่ายอยู่นะครับส่วนเกมรุก สามประตู เมื่อคืนนี้เนี่ยมาจากเซตพีซล้วนๆเลยมาจากลูกตั้งเตะล้วนๆเลยนะฮะทั้งลูกเตะมุมทั้งลูก เปิดฟรีคิกเข้าไปฟอเรสต์เขาอุตส่าห์ตีเสมอได้สองครั้ง แล้วก็มาเสียประตูเร็วทั้งสองครั้งนี่แหละทีมที่ คุณภาพต่ำ พูดง่ายว่าทีมที่จะตกชั้นมันก็เป็นแบบเนี้ยอุตส่าห์ตีเสมอได้คือยิงลิเวอร์พูลได้ในในแอนฟิลด์เนี่ย นะฮะมันเป็นเรื่องยากเย็น นะครับอุตส่าห์ตีเสมอได้สองครั้งสองคราก็มาเสียประตูง่ายๆทั้งสองครั้งสองคราเลยนะแต่ยังไงก็ต้องชื่นชม พลพรรคเจ้าป่าด้วยนะครับ เอาตรงๆนะ คิดง่ายๆแมนยูไปเยือนแอนฟิลด์ นะแมนเชสเตอร์โดนไปเจ็ด <laughs> โดนไปเจ็ดดอก Nottingham Forest แพ้แค่สามประตูต่อสองอืม แหมเห็นแล้วก็น่าน้อยใจ ทำไมเจอทีมกูพวกพี่ๆแม่งโอ้โหเน้นเอาตายนะฮะดึงพลังชาติหน้ามาใช้เต็มที่เลยนะเมื่อคืนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน ลงเล่นนะครับต้องบอกว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่ภาษาศัพท์ฟุตบอลที่ใครใช้คำว่า invert fullback คือ fullback คือเป็นแบ็คขวาหรือแบ็คซ้าย แล้วสามารถที่จะขยับหุบเข้ามาตรงกลางเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางตามจังหวะตามสถานการณ์ แต่ของเทรนต์เนี่ย ที่ผมสังเกตเนี่ยไม่ใช่ invert fullback นะฮะ ไม่ใช่แบบขยับเข้ามาตามสถานการณ์ไม่ใช่หุบเข้ามาตามจังหวะนะไม่ใช่นะ คือมึงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเลยนะเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับฟาบินโญ่เลยแทบจะไม่ได้ออกไปเป็นแบ็ค ส่วนแบ็คขวานะฮะก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่า เอ่อ คาบเกี่ยวกันระหว่างเซนเตอร์แบ็กกับแบ็คขวาก็คือ อิบราฮิมาโกนาเต้นะฮะตำแหน่งหลักคือเซนเตอร์แบ็กคู่กับเฟอร์จิลฟานไดแล้วก็จะขยับไปเล่นเป็นแบ็คขวาตามสถานการณ์แต่ว่า สองเกมล่าสุดอะที่ลิเวอร์พูลเจอคู่แข่งทั้งลีดส์ยูไนเต็ด ทั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยไม่ค่อยจะได้ตั้งรับอะไรมากมายสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวเองเป็นฝ่ายครองบอลบุกคู่แข่งอยู่แทบจะข้างเดียวนะครับลิเวอร์พูลก็เก็บชัยชนะได้อีกหนึ่งนัดนะ สามเกมล่าสุดชนะสองเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็ตอนเนี้ย ขยับแล้วนะอันดับอะจากแปดขึ้นมาอยู่ ขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดนะครับแล้วก็ตามหลังนิวคาสเซิลซึ่งจะลงเล่นกับสเปอร์ในค่ำคืนวันนี้แค่หกแต้ม เพราะฉะนั้นคืนนี้เด็กหง ต้องเชียร์สัตว์ปีกด้วยกันอย่างน้องไก่น้องไก่น้องน้องไก่เต็มที่เลยนะครับ ตอนนี้นะฮะโค้งสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกของพวกพี่พรีเหลือเจ็ดนัด ผมดูแล้วเล่นในบ้านสี่นัด นะครับมีแค่เอาตรงๆนะมีแค่สเปอร์กับแอสตันวิลล่าที่ที่พอฟัดพอเหวี่ยง แต่อย่าลืมนะฮะสเปอร์กับแอสตันวิลล่า ไม่ว่าจะเจอลิเวอร์พูลที่ไหน แพ้ทางลิเวอร์พูลที่นั่น และที่สำคัญลิเวอร์พูลได้เจอทั้งสเปอร์และวิลล่าที่แอนฟิลด์ มีลุ้นครับ มีลุ้นอันดับสี่นะฮะแม้ว่าตอนนี้ตามหกแต้มแข่งมากกว่าหนึ่งนัด นะครับสถานการณ์เป็นรองนิวคาสเซิลแต่ นิวคาสเซิลเอารวมแมนยูให้ด้วยเพราะเดี๋ยวแมนยูแม่งก็ต้อง เอ่อมันก็ยังไม่ได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะมันก็ต้องลุ้น top four กันอยู่คือทั้งนิวคาสเซิลทั้งแมนยูเนี่ย เจอโปรแกรมหนักครับ อย่างที่ผมบอกเมื่อวานนิวคาสเซิลก็ เนี่ยคืนนี้เจอสเปอร์นะเดี๋ยวมีอาร์เซนอลเดี๋ยวมีเชลซี นะครับแมนยูก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าจะเบานะฮะตัวผู้เล่นก็บาดเจ็บ กำลังศึกหนักมาตอนนี้แข้งขากรอบหมดแล้วเพราะนั้น พวกพี่พรีทำเป็นเล่นไป มีลุ้น นะมีลุ้นเล็กๆกับเขาเหมือนกันด้วยโปรแกรมการแข่งขันที่เหลือที่ เอื้ออำนวยแล้วก็ฟอร์มกลับมาดีตัวผู้เล่นกลับมาหายเจ็บ นะในช่วง สำคัญแบบนี้ส่วนคืนนี้ครับ เอฟ เอ ครับรอบตัดเชือก แมนเชสเตอร์กับไบรตันเล่นกันที่เมกะลูกหนังเวมบลีย์ ใครชนะจะเข้าไปเจอโอ้โหพูดแล้วท้อ <laughs> พูดแล้วท้อนี่ชนะก็เหนื่อยแล้วนะฮะเกมนี้สูสีชนะแล้วจะต้องเข้าไปเจอเต็งหนึ่งลุ้นทริปเปิลแชมป์อย่าง แมนเชสเตอร์ซิตี้อีก เมื่อคืนแมนซิตี้ เจอกับ ทีมในแชมเปี้ยนชิพนะฮะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ครึ่งชั่วโมงแรกก็เฮ้ยยังตั้งรับได้ดียังไม่เพลี่ยงพล้ำหลังจากนั้นไปเสียจุดโทษจบเลยนะฮะเขื่อนแตก สุดท้ายแล้วแมนซิตี้ต้องต้องใช้คำว่าเล่นแบบชิวๆ เล่นแบบ ไม่เต็มไม่เต็มร้อยด้วยซ้ำนะฮะก็เอาชนะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อศูนย์ริยาดมาเลสกดคนเดียวสามดอก เข้าไปชิงแบบโอ้โหแม่งไม่ระบมหัวแม่ตีนเลยสัตว์นะเข้าไปชิงแบบง่ายมากชิลมาก พูดง่ายว่าเข้าไปตีพุงรอนะนอนกระดิกนิ้วตีน นะ ส่วนคืนนี้ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่า นานๆจะเห็นสักทีนะฮะถือว่าเป็นปรากฏการณ์เลย แมนยูเจอทีม เจอคู่แข่งอย่างไบรตัน แน่นอนนะฮะประวัติศาสตร์ชื่อชั้นศักดิ์ศรีความสำเร็จเนี่ย มันเทียบกันไม่ได้เลย อันดับในตารางนะครับ แมนยูก็เหนือกว่า นะแมนยูอยู่อันดับสามของตาราง ไบรตันนี่อยู่ที่ไหนอะ อันดับแปดมั้งนะฮะ อันดับแปดอืม แต่ ไบรตัน เกมนี้ครับ แม่งเป็นต่อแมนยูซะอย่างนั้น ดูปากบอบูอีกครั้งหนึ่งครับเกมนี้ ไบรตันนะครับ ไบรตัน ถุย ไบรตัน เป็นต่อแมนยู ซะอย่างนั้น โอ้โห <laughs> มันแสดงให้เห็นถึงอะไรมันสะท้อนถึงอะไร มันแสดงให้เห็นถึงสภาพครับ สภาพของแมนยูนะฮะสภาพของพลพรรคปีศาจแดงและนาทีนี้ว่า ไม่สมประกอบและเขามองว่าผู้เชี่ยวชาญนะเขามองว่า มีปัญหาแน่ๆในการรับมือกับไบรตัน เฉพาะอย่างยิ่งนะครับ แนวรับกองหลัง เกมนี้อย่างที่ทราบกันดี The Butcher ครับลิซันโดมาร์ติเนสบาดเจ็บพักทั้งฤดูกาล เช่นเดียวกับคู่ขาของเขาอย่างราฟาเอลวารานนะฮะปราการหลังทีมชาติฝรั่งเศสอดีตทีมชาติฝรั่งเศส ตัวเก่า คู่นี้ไม่อยู่นะฮะ ลงเล่นไม่ได้แน่ๆในเกมนี้ แต่มีข่าวดีนิดนึง นะสำหรับผมถือว่าเป็นข่าวดีเพราะผมสาปส่ง แม่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่อภัย นะครับ นึกถึงแล้วแม่งก็หงุดหงิดตามง่ามนิ้วมือนิ้วเท้า อยากกระโดดเตะเสาไฟฟ้าให้ขาแม่งหักเป็นสองท่อนไอ้สัตว์ เกมนี้จะไม่มีแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับแม่งติดโทษแบนไอ้สัตว์ นะถ้าลงอีกก็บอกได้เลยว่าบรรลัยนะยังไงแม่งก็ลงมาแม่งก็พลาดอีกคือมันทำเป็นมันชอบทำเป็นเหนือชั้นแม่งเป็นนักเตะเชิงกระจอกไอ้เหี้ยชอบทำว่าเป็นจอมทัพดึงบอลไว้กับตัวเองนานๆกว่าจะส่งเนี่ยต้องแบบรอให้จวนตัวก่อนแล้วค่อยส่งทำมันว่าแบบโอ้โหกูกูจ่ายบอลแม่นซะเต็มบดานะประหนึ่งตัวเองเป็นฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์เหี้ย นะฮะ แม่งดีแล้วล่ะไม่ต้องได้ลงนะฮะแฮร์รี่แม็กควายติดโทษแบนนะครับแหมอยากให้แม่งแบนทั้งฤดูกาล นะครับทีนี้ถามว่าถ้าไม่มีมาร์ติเนสไม่มีวารานแม็กควายติดโทษแบนจะจัดหลังยังไงตอนนี้เหลือเซนเตอร์แบ็กอาชีพอยู่ก็คือวิกตอร์ลินเดเลฟนะครับ มันมีสูตรอยู่ถ้าจะเอาวิกตอร์ลินเดเลฟลงถอยกาเซมิโร่มานะฮะแล้วใส่เฟรดลงไปตรงกลางเพื่อที่จะให้ลุคชอเนี่ย เล่นเป็นแบ็กซ้ายหวังประโยชน์จากการขึ้นเกมทางซ้ายของลุคชอ สูตรนี้ก็ได้หรือ แม่เอากาเซมิโร่ลงมาเป็นเซนเตอร์แบ็กแม่งไปเสียประโยชน์ตรงมิดฟิลด์เฟรดก็เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะฮะบทจะดีก็ดีบทจะเฮี้ยก็เฮี้ยเพราะนั้นปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าขยับเอาลุคชอซึ่งฤดูกาลนี้ เคยลงเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กมาหลายนัดแล้วเล่นได้ดีด้วยนะครับ เอาลุคชอ นะมาคู่กับวิกตอร์ลินเดเลฟอืม แหมมันก็ดูไม่ค่อยน่าไว้ใจสักเท่าไหร่หรอกทางซ้ายก็ต้องเป็นเดียโก้ดาโลทางขวาวันบิสก้าต้องลงนะครับเพราะว่าเกมนี้ มันต้องเผชิญหน้ากับ คาโอรุมิโตโมะเอ้ยไม่ใช่มิโตมะตัวจี๊ดเลยเฮียคล่องเร็ว ไม่รู้เอาอยู่หรือเปล่า ตรงกลางสามประสานนะครับลงแล้วไม่เคยแพ้ในพรีเมียร์ลีกแต่นี้ เอฟ เอ ครับนะก็คือ เอ่อคุณเกษมวิโรจน์ คริสเตียนเอริกเซนแล้วก็บรูโน่แฟร์นันส์นะครับเป็น ผู้เล่นหมายเลขสิบหน้าสามตัวครับคาดว่าเจดอนซานโช ควรโดน drop แล้วล่ะให้โอกาสตัวจริงมา หลายนัดนะครับพิสูจน์ตัวเองไม่ได้สักทีไม่เข้าใจเอาใจช่วยเด็กผีก็เอาใจช่วยอยู่นะยังไงก็ไม่ผ่านแม่ง นะครับเพราะฉะนั้น มาคัสแรดฟอร์ดฮะลงเล่นเป็นตัวจริงทางซ้ายทางขวาอันโตนี่เดอะหมุนนะครับช่วงหลังเล่นได้ดีขึ้นนะเป็นเกมเล่นเป็นเกมประสานงานกับเพื่อนร่วมทีมได้ หน้าเป้าก็อองโตนี่ มักเซียวหรือมักซิยาวนะครับส่วน ไบรตันเนี่ย กลางเขาก็ดีนะเขามีมอเซสไซเซโดมีอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับกองหน้าเนี่ยได้ข่าวว่าอีวาน อ่าอีแวนเฟอร์กูสันดาวรุ่งเจ็บนะอาจจะต้องใช้ อดีตเด็กผีอย่างแดนนี่เวลเบกลงไบรตันนะฮะ เป็นบอล control นะครับแก้ press เก่ง นะครับเป็นบอลทีมเวิร์กต่อบอลทำชิ่ง สวยงามแม่นยำ ครองบอลเหนียวแน่นเพราะนั้น เดารูปเกมได้ไม่ยากครับแมนยู นะครับคงจะเป็นฝ่ายที่ครองบอลน้อยกว่า ไบรตันนะฮะจะครองบอลมากกว่าแมนยูจะเล่นแบบไม่มีผลาม แล้วก็ผมมองว่าแมนยูจะไม่ press เข้าใส่จะไม่บดบี้เข้าใส่ด้วยเพราะว่าไบรตันเนี่ยเขาแก้ press เก่งเขาทีมเวิร์คเขาสูงเพราะฉะนั้นแมนยูจะต้องเล่นแบบรัดกุมระมัดระวังถอยมาตั้งรับแล้วก็อาศัยจังหวะฉาบฉวยนะครับนะอาศัยจังหวะฉาบฉวยเนี่ยตอบโต้เป็นระยะนะครับหวังพึ่งประสิทธิภาพในเกมรุกของตัวเองนะซึ่งก็ถือว่ามีพอสมควรเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะยิ่ง มาคัสแรดฟอร์ดสถิติคู่นี้เจอกันนะครับแมนยูแพ้แม่งมาสองนัดติดละเมื่อปลายฤดูกาลก่อนโดนไปสี่ดอกเน้นๆตอนต้นฤดูกาลก็คาบ้านเลยนะฮะแพ้กับไบรตันไป แม่ดูแล้วเหนื่อยแทนนะ ชนะแล้ว แม่งก็ต้องเข้าไปเจอกับแมนซิตี้อีกว่าแล้วก็ทำใจล่วงหน้านะแต่ใจหนึ่งก็ หวังลึกๆนะครับว่า แมนยูก็มีลูกเก๋า นะลูกประสบการณ์ลูกที่ถูกโฉลกกับฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะก็ก็เป็นอดีตเจ้าพ่อ เอฟ เอ คัพแล้วก็ถ้าเจอกับไบรตันใน เอฟ เอ คัพเนี่ยโอ้เล่าให้ฟังนิดนึงสมัยเด็กๆผมดู ผมขายวิญญาณให้ปีศาจแดงใหม่ๆต้องใช้คำนี้นะเชียร์แมนยูใหม่ๆเนี่ย ก็ได้ดูถ่ายทอดสด เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศปีหนึ่งเก้าแปดสามแมนยูก็เข้าชิงกับ ไบรตันทีมนี้แหละพอดีเลยแล้วก็โอ้โห เกมมันมากนะฮะเสมอกัน สองสอง ต้องไป replay แมนยูค่อยชนะนัด replay หวนกลับมาเจอกันอีกครั้งใน เอฟ เอ คัพแมนยูไม่เคยแพ้ไบรตันใน เอฟ เอ คัพก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ย โดนไบรตันมาสองนัดติดแล้วไอ้เฮียจะโดนนัดที่สามเลยเหรอวะนะก็ ขออนุญาตไม่ฟันธงนะแต่บอกได้เลยว่าแมนยูเป็นรอง นะแมนยูเป็นรองแต่ก็หวังลึกๆว่า <laughs> แม่งเมื่อวานพวกพี่ๆเขาไปแล้วแม่ถ้าวันนี้ไม่ตามไปนี่พรุ่งนี้บอกได้เลยนะชิบหายแน่นอนอ่ะเด็กผี ช่วยกันส่งกำลังใจให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยครับ